ว้าว จัดให้ตามสัญญาครับ กับคันสปิ๋วที่ทุกคนรอคอยครับ กับเจ้าไอว่านะครับ Ultra Light นะครับ ตัวนี้นี่เป็นคันสปิ๋วที่ทุกคนถามหาเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับทำไมมันถึงขายดีทำไมถึงมีแต่คนแบบพี่ผมตามให้ผมหน่อย ตามให้ผมหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ท้ายเลยแล้วกันนะครับ ท้ายของเขานะครับจะเป็นก๊อกแท้นะครับ เคลือบให้อย่างดี ดูเคลือบแบบเงาแวบเลยนะครับ เคลือบแบบเงาแวบเลย และข้อสำคัญครับ มีการแต่งด้ามมาให้นะครับ ตรงนี้เรียวและข้างล่างเนี่ยอ้วน อ้วนนิดนึงนะครับ อารมณ์เหมือนทรงพินบอลลิ่ง อ้วนๆนิดนึงนะครับ คือตรงเนี้ยเรียวแล้วตรงเนี้ยอ้วน บางคนถามว่าทำไมตรงนี้ต้องอ้วนนะครับ เพราะว่าบางทีพอเราเหน็บจักรแล้ใช่ไหมครับ ถ้ามันเรียวๆเนี่ย บางทีเราต้องออกแรงจักรแล้หนีบเยอะนะครับ แต่พอมันมาเจอข้ออ้วนเนี่ย มันก็จะติดอยู่หลังท้องแขนเรานะครับ มือ มือเราจะได้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ไปปั้นเหยื่อไปแกะกิ๊บไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับ นี่แหละข้อดีของมันนะครับ ก็คือถูกคิดค้นมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาที่ receipt ครับ ไม่ได้ใส่ receipt ไก่กาอาราเล่มาให้นะครับ receipt Fuji นะครับ ด้านบนก็เคลือบก๊อกมาอย่างดีครับ เป็นทรงแบบกำลังพอดีมือนะครับ เผื่อใครโดนผิดคิวนะครับ เผื่อใครโดนผิดคิวนะครับ blank ของเขานะครับจะออกเป็นสีฟ้า สีมันจะแบบเขียวมรกตแล้วกันนะครับ ออกเขียวเขียวฟ้าฟ้านะครับ เขียวเขียวฟ้าฟ้าผมก็ไม่รู้ผมจะเรียกมันยังไงนะครับ ตัดกับดิ้นสีเทาครับ ตัดกับดิ้นสีเทาแล้วก็สีทองแดงนะครับ ก็ให้ความรู้สึกแบบวินเทจอ่ะ มันจะอารมณ์เหมือนคันวินเทจนะครับ ตัวนี้อารมณ์แบบดูแล้วมันเหมือนวินเทจเลยนะครับ เหมือนหลุดออกมาจาก นักตกปลาประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าใส่ option แบบว่าปี สองพัน สองพันยี่สิบสี่ ให้นะครับ คันน้ำหนักเบาครับ blank เป็นกาไฟนะครับ น้ำหนักเบาเลยนะครับ weight ของเขาจะอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า ครับ ตีเหยื่อ สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่า blank ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ มันจะเด้งมากนะครับ มันจะไม่อ่อนเหมือนพวก เอ่อ ไม่อยากพาดพิงนะครับ มันจะไม่อ่อนเหมือนพวกคันอาชิโน่ที่แบบใส่ไฟเบอร์เยอะๆหน่อยนะครับ มันจะย้วยๆแต่ตัวเนี้ยคันกาไฟเขาดีมากนะครับ และเด้งดึงๆเลยแหละ ดึงๆเลยนะครับ ใส่ไกด์ฟูจิมาให้ครับ เรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ ใส่ไกด์ฟูจิมาให้ ผมบอกได้เลยว่าความจริงเนี่ย ราคาไกด์อย่างเดียวนี่ก็จะเกินราคาคันของเขาอยู่แล้วนะครับ สวยมากครับ blank สวยมาก blank ออกเป็นสีฟ้าครามแล้วกัน เรียกมันสีฟ้าครามแล้วกันนะครับ ใส่ไกด์ฟูจิให้นะครับ ด้ามก๊อกเคลือบให้อย่างดีครับ คันน้ำหนักเบานะครับ weight แปดขีดสิบห้า นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเป็น แปดขีดสิบห้า ที่ตึงมือนะครับ ตึงมือนะครับ ไม่อ่อนไม่ย้วยนะครับ ไม่ย้วยนะครับ ใครที่จะเอาไปตกสปิวครับนะ ใครที่จะเอาไปเฝ้าปลานิลจัมโบ้ครับ ตีตะกร้อลูกไม่ใหญ่นะครับ ตีไร้สาร ตีตะกร้อวิ่งลูกเล็กนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนครับ ใครที่จะไปเฝ้าปลานิลอ่างบางพระนะครับ หนองปลาไหล หรือว่าจะเอาไปตกบ่อ รีสอร์ทบ้านอ่างทองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับ เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับ ก็มีเข้ามาทั้งหมด สอง ความยาวครับ เก้า ฟุตและ สิบ ฟุตนะครับ เก้า ฟุตและ สิบ ฟุตนะครับ สวยมากแบงค์เป็นสีน้ำเงินครามครับ สีน้ำเงินครามนะครับ แล้วก็ได้ไกด์ฟูจิแบบจัดหนักจัดเต็มให้จริงๆนะครับ ราคานะครับ ผมบอกได้เลยว่าลองจุกนะครับ เก้า ฟุตครับ ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ได้ไกด์ฟูจิ แบงค์สีน้ำเงินคราม รีซีทฟูจิ ด้ามก๊อกเคลือบอย่างดีนะครับ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับ ส่วน สิบ ฟุตนะครับ ขายดีที่สุดตลอดกาลครับ คนที่เฝ้าปลานิลใหญ่นะครับ อ่า สายสปิ๋วนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ดีไซน์แบบสวยอ่ะ ดีไซน์คือวินเทจนะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นการ Mix and Match ที่ลงตัวนะครับ Mix and Match ที่ลงตัวนะ ใครที่มองหาคันแบบสปิ๋วดีๆสักคันหนึ่งผมแนะนำเลย ตัวนี้นี่ตอบโจทย์แน่นอน ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มันไม่ย้วย มันไม่ย้วย เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะทำคลิปลองเด้งให้ดูแล้วกันนะครับ สวยมาก สวยมาก อ้าว โอเค วิธีสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ อย่าลืมพิมพ์แจ้งให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเอา เก้า ฟุตหรือ สิบ ฟุตนะครับ เพราะว่าได้มาแค่ขนาดละ สี่สิบ คันเท่านั้นเองนะครับ ขนาดละ สี่สิบ คันครับ ก็ครั้งที่แล้วคนหนึงก็ ห้า คัน ห้า คันนะครับ ก็แล้วแต่นะ ใช้หมดอดนะครับผม